สถานีกินอยู่เป็นสาระการใช้ชีวิตรอบด้าน three sixty degree tips of life here.
ถ้าชีวิตมันยากหาทางออกให้ง่าย ด้วย mindset ที่เชื่อว่าทุกปัญหามีทางออก และชีวิตไม่เคยมีทางตัน ชีวิตคิดให้ง่ายกับดร.ศศดิศ ชูชน
ต้อนรับเข้าสู่ชีวิตคิดให้ง่ายค่ะ กับดิฉันดร.ศศดิศชูชนนะคะ วันนี้เราย้ายวงสนทนาเรื่องชีวิตง่ายๆ มาที่ตำบลวังกระแจะอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เราจะไปคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ที่นำพาชีวิตตัวเองขึ้นมาอยู่บนเขาเป็นบ้านหลังเล็กๆนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวที่นี่เป็นฟรีแลนซ์นะคะ ในงานเขียนเรื่องต่างๆ อดีตเธอเป็นนักข่าวนักเขียนแล้วก็เป็นช่างภาพด้วยนะคะหลายคนอาจจะจำได้ดีในสมัยตอนที่มีเหตุการณ์พฤษภาธมิฬนะ มีช่างภาพผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกก้อนหินนะคะปาเข้าที่ตานะคะ แล้วก็ทำให้มีปัญหาในเรื่องของจอประสาทตา ทุกวันนี้ก็ยังมีร่องรอยของความเจ็บป่วยอันนั้นอยู่นะคะ เธอหันมาใช้ชีวิตแบบฟรีแลนซ์ที่เรียกว่าไม่เป็นลูกจ้างใคร แล้วก็ใช้วิถีกินอยู่อย่างง่ายๆนะคะ ที่กัมเบอร์ฟาร์มค่ะ ที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้เล็กๆของการมีชีวิตอยู่แบบง่ายๆที่พึ่งพาธรรมชาติแล้วก็ดูแลธรรมชาติไปพร้อมๆกันค่ะ วันนี้เราจะไปพบกับพี่แดงนะคะ หรือว่าคุณพรวิไลค่ะ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นกูรูชีวิตอีกท่านหนึ่งค่ะ ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวความเป็นอยู่แบบที่ไม่ต้องยุ่งยากซับซ้อนอยู่กับธรรมชาติ เรียนรู้ไปพร้อมๆกับธรรมชาติ และที่สำคัญก็คือดูแลรักษาธรรมชาติโอบกอดธรรมชาติ ซึ่งโอบกอดเรามาทั้งชีวิตค่ะ ไปเจอกับพี่แดงกันเลยค่ะ
ป้าเคยบอกว่ามาอยู่ที่เนี่ยมันเป็น peace of mind อะป้าอธิบาย
คืออย่างนี้มีคนมักจะบอกว่าดีมากเลยอยู่ที่นี่อ่านหนังสือได้เป็นเล่มๆดีมากเลยเขียนหนังสือเป็นเล่มๆเด้งท้าเลยฮะ ไม่มาได้อะ จะเขียนหนังสือทำงานคุณไปหามุมสงบของคุณเองที่ไหนก็ได้แต่ที่เนี่ยพอคุณมาอยู่แล้วคุณจะรู้สึกว่ามันนิ่งๆดีที่สุดนี่คือว่ามันเป็นนิยามนะ มันเหมือนอ่าเรา มีคนนิยามเรื่องป่าหลายอย่างเช่นป่าคือต้นไม้ใหญ่ป่าคืออะไรหลายๆอย่างนึกว่ามีคนนิยามเรื่องป่าหลายอย่างนึงเปรียบเทียบแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าไอ้ความสงบเนี่ยมันเป็นนิยามของชีวิตเหมือนกัน นิยามจริงๆก็คือ มันอยู่กับเราแล้วมันสงบพอตื่นเช้ามาเราจะขอบคุณธรรมชาติน่ะ ก่อนนอนก็ให้สังวรว่าอาจจะไม่ตื่นพรุ่งนี้
อืม
เนี่ยฮะเพราะว่ามันไกลมดไกลหมอเนาะคือเนื่องจากคนเลี้ยงแมวเนาะตื่นเช้ามามันวุ่นวายกับหมาแมวไงงั้นตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะกอดหมากอดแมวอะสุขใจแล้วก็เออเช้ามากวาดบ้านทำสิ่งที่ต้องทำหมดวัน
อีกอันหนึ่งก็คือพี่แดงมาเจอว่าตัวเองเป็นเบาหวานตอน
สุขภาพที่ดี
อ่า
อายุเยอะแล้วดูแลตัวเองยังไงเบาหวานบ้านทุ่งของป้าเนี่ย
อ่า อ๋ออ๋อไม่มันเป็นชื่อที่พี่
ที่แบบ
เขาเขียน
หมอ เจ้านายเก่าเนี่ยเขาคิดขึ้นมาเขาเขาก็ทำเว็บไซต์เหมือนกันชื่อ
เออ
Big Smile World แล้วก็บอกว่าอยากให้เด็กเขียนอะไรแล้วเขาก็บอกว่าให้เด็กเขียนเรื่องกิน เด็กบอกว่าเด็กเป็นถ้าเด็กเขียนเรื่องกินเด็กก็เขียนเรื่องตัวเองเนี่ยเด็กเป็นเบาหวานเด็กเรียนรู้การกินผักหญ้าในบ้าน
เออ
เพื่อที่จะให้มีชีวิตอยู่อร่อยหน่อยอ่ะ
เออ
เออคือของเข้าปากมันต้องอร่อยหน่อยใช่ป่ะ
เออเออสำคัญนะ
มันจะแบบเออมันจะสุขภาพอย่างเดียวไม่อร่อยก็ไม่ไหวไงเด็กก็เริ่มปรุงอะไรตามเนี้ยฮะเขาก็เลยเขาก็เลยเรียกว่าเบาหวานบ้านทุ่ง ดึงทำเรื่องขยะข้างนอกอ่ะก็คือกินให้
เออ
ให้ทำให้ร่างกายอย่าอย่าให้ต้องเหนื่อยมากกินยามากอะไรเงี้ยเหมือนกันนะคือเด็กทุกครั้งเนี่ยที่เด็กเห็นตัวเองอ่ะเด็กก็คิดว่านี่มันขยะ
เออ
คือบ่อขยะพูดไม่ดีก็เป็นขยะปาก มองเห็นอะไรที่แบบเราไม่ค่อยอยากเห็นมันก็พยายามอย่าไปมอง อย่างเงี้ยฮะแล้วก็กินอะไรที่มันเป็นที่สุดคือง่ายใช่ไหมเพราะว่ามันอร่อย
อืม
นั่นแหละก็คือขยะในท้องเนี่ยฮะก็พยายามจะกำจัดพยายาม
ถูกไหม
พยายามแต่ทำไม่ได้มากนะแต่เด็กพยายามพยายามฮะทุกเช้าตื่นมาพยายามไม่เคยละความพยายามแต่ส่วนมากจะพยายามไม่ค่อยได้
เออ เออ
สมัยมาอยู่ใหม่ๆมันไม่มีรถอ่ะต้องเดินลงเขาอ่ะ
อ๋อเนื่องจากว่าจากทางที่เราขึ้นมาเนาะขึ้นมาบนนี้ประมาณสามกิโล ลงไปนี่ก็ประมาณ สิบเจ็ดสามกิโลแต่ว่าจะใกล้กว่าทีนี้ยังไม่มีรถนะคะแล้วเครื่องซักผ้าไม่มีเพราะว่าเราไม่มีน้ำแต่ก็ยังไม่ใช้เครื่องซักผ้าขนมาแต่ไม่กล้าใช้ แล้วก็ จะออกจากบ้านเราก็ต้องเดินลงไปทางนี้ค่ะลงไปตรงถนนดำข้างล่างประมาณนี้ ลงไปซักผ้าขาลงเนี่ยผ้ามันเบา แต่ขาขึ้นมาผ้ามันซับน้ำหนักโอ้โหตอนนั้นมาสิบวันลงไปซักที
มันเปียกน้ำ
พยายามแบบใส่ให้สะอาดไอ้ที่มันสกปรกก็คือขยี้น้ำซักมือตากแดดอะไรเงี้ยฮะไม่เอาเนี้ยบ ทุกตารางนิ้วคือป่า เมื่อเราอยู่ให้รู้เป็นป่าเราก็จะระวัง ไปพร้อมๆกันต้นไม้เติบ ใจเราก็เติบใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยทักษะมันจะไปทุกวันตื่นเช้ามาเราจะเห็นนกเอ้นกที่เราไม่เคยเห็นเลยพอเราเห็นนกใหม่มาเราก็เริ่มมองอ๋อมันมีต้นไม้พันนี้มา
อืม
นกมันถึงได้มาอย่างเงี้ยนกเก่าๆหายไปนกชุดใหม่มาอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เรียนรู้ว่าอ๋ออย่างเข้าพรรษาเนี่ยนกเงือกจะมา ถ้าเราได้ยินเสียงนกเงือกเรารู้แล้วว่าพายุจะมา อาทิตย์ก่อนนู้นน่ะที่นุชมานกเงือกมาเรารู้เลยพายุก็มาทันทีเลยฮะอันเนี้ยมันถึงได้เรียกว่าธรรมชาติบำบัดของแท้แต่ก่อนเนี้ยเด็งฟังคำนี้นะมันฟังดูโรแมนติก
ดูบารวีมากอะ
อ่าดูโรแมนติกมากเลยเรา
ดูต้องไปสวนกาแฟอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่เราไม่รู้สึกเลยว่ามันบำบัดเราแบบไหนแต่พอเรามาอยู่แล้วเรารู้ว่าอ๋อนี่เองที่มันบำบัดเราทุกวันไม่ใช่มาอยู่เจ็ดวันบำบัดนะฮะ แบบนั้นมันคือเหมือนชาร์จแบตเด็งเข้าใจได้เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนมาก็แบบมีพลังกลับไปชาร์จแบตแต่ว่าเราบำบัดเนี่ยมันใช้เวลาเรื่อยๆกับเราเนี่ย เราจ้องใบไม้ทุกวันทุกวันเราก็เราก็ เราก็สบายใจ
นุชชอบอีกอันหนึ่งคือมาที่นี่เนี่ยนุชก็นุชก็เป็นคนแบบได้เรียนรู้อะไรจากจากพี่แดงเยอะเนาะ อีกอันหนึ่งเลยคือสิ่งที่นุชกลับไปเนี่ยนุชไปแยกขยะ เพราะพี่แดงพูดคำหนึ่งว่าเวลาที่เราแยกขยะสิ่งที่เราได้มันไม่ใช่ไม่ใช่แค่แยกขยะแต่มันได้ที่หัวใจของเรา
ใจเราด้วย อืม
พี่แดง
คือเนงรู้สึกว่าเราเป็นหนี้เป็นหนี้สิ่งแวดล้อมมากนะตั้งแต่คุณตื่นมาเลยไม่มีตรงไหนที่เราไม่รบกวนเลยฮะดังนั้นเท่าที่ทำได้คืออันดับแรกคือจัดการสิ่งที่เราจัดการด้วยตัวเองก่อนคือแยกขยะก่อนถ้ายกตัวอย่างในบ้าน ไม่ว่าจะใช้ซ้ำถ้าใช้ใช้ซ้ำได้ก็ใช้ซ้ำถ้าไม่ได้เราก็ล้างแล้วเราก็เก็บไปให้มันจะมีโครงการทำเอาเนี่ยไปทำไบโอดีเซลทำน้ำมันตัดหญ้าให้คนที่ไม่มีเงินใช้อย่างเงี้ยโฟมก็มีที่ไปรีไซเคิล หลอดก็มี
กล่องนม
ขวดก็มีกล่องนมมี
กล่องนมไปทำหลังคาบ้านนะ
แบตเตอรี่มีคือ เราแยกขยะได้ค่อนข้างมากนี่ขยะเปียกอย่างเงี้ยเป็นไอ้เครื่องย่อยขยะเปียกของในเมืองมันไม่ได้เพราะมันจะย่อยช้า
เขาทำเก้าอี้
ถุงชา อืม
อ่าพวกเนี้ยมันไม่ได้ช้าเพราะมันมีพลาสติกผสมนิดหน่อย
อืม
แต่ว่าเนื่องจากบ้านเนี่ยมันเป็นโรงขยะเลยเราไม่มายฮะเราปล่อยให้มันจะกี่เดือนกี่ปีก็ย่อยไปดิถึงเวลาเราก็ใช้ กับแปลงผักอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็พลิกไปบางทีเราก็เจอในแปลงผักก็ยังเจอที่ไม่ย่อยก็ไม่มีไม่เป็นไรก็อยู่อย่างนั้นไป เพราะว่าที่มันกว้าง
อืม
ทำได้เพียงพอพอเราแยกขยะไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะเราจะรู้สึกเลยว่าใจเรามี เริ่มมีลิ้นชัก เราสามารถจัดการกับใจได้ฮะแต่แรกๆเลยเนี่ยปีแรกๆเราต้องทน แม้แต่เพื่อเราเองเนี่ยทนให้มันเหน็บแนมหน่อย เช่น สิบปีไปแล้วเดี๋ยวไม่เอาถุงเพื่อนบอกไม่เอาไม่เอากูเอาเอง แต่เดี๋ยวไม่เอาถุงเข้าบ้านเลยนะแล้วเดงเวลาไปใส่กับข้าวเดงจะเอาถุงอะไรยืดอกใช้ถุงเก่าอะฮะเดงก็เอาถุงเก่าเช่นซื้อหมูก็เอาถุงเก่าให้เขาใส่ซื้อปลาอย่างเงี้ยพยายามแบบนั้นนะ
มีตะกร้าไปหนึ่งใบจนคนขายก็จะรู้ว่าหยิบตอนนี้ไปก็ปุ๊บอะก็จะตะโกนบอกกันเคยไปตลาดแล้วก็คงจะเป็นคนอีกคนคนใหม่มาขาย
อืม
ก็จะหยิบถุงแล้วก็แม่ค้าอีกคนก็บอกว่าเขาไม่เอาถุง <laughs> ก็คือเป็นที่รู้กันนี้ก็เป็นโลโก้ของคนที่นี่
อืม
คือหนึ่งเชื่อว่าทันทีที่เราตอบแทนสิ่งแวดล้อมอะเราไม่ต้องชวนใครมากเพราะว่าเขาไม่อยากทำกับเรา
เริ่มจากตัวเราเองก่อน
เรื่องที่ตัวมึงก่อน
อืม
ก็กลับไปก็มีน้องคนหนึ่ง
อืม
อ๋อค่ะ
มีน้องคนหนึ่งเขาก็ก็บีก็เป็นจริงๆก็อยู่กับทำงานกับพวกเรามานานอะเนาะ บีก็ขายถังไอเนี้ยผักดันผักแล้วก็ดันภาษาอังกฤษอะ ดี โอ เอ็น อี ประเด็นก็คือเป็นถังที่แบบ พี่แดงก็พูดให้นุชฟังคือนุชก็มาเห็นแล้วพี่แดงเขาแยกแต่ว่าบ้านเขากว้างใหญ่บ้านเราเล็กกันเนาะ
อ่า
คอนโดก็มีเพื่อนหลังจากนุชซื้อก่อนว่าเอ้ย เราเริ่มรู้สึกว่าเราเบื่อหนูแมลงสาบมากเลยเวลาเราทำอาหาร คือช่วง work from home เนี้ยเป็นช่วงที่เราต้องทำอาหารที่บ้านกินลากออกหรือแม้แกะกระเทียมเปลือกเปลือกมันก็ต้องมีหมดอะบีบมะนาวอะไรเงี้ยทุกทุกอย่าง
แล้วมันก็เสียดายถุงนะฮะทำกับข้าวนิดเดียวแต่พอใส่ถุงนุกก็ต้องผูกทิ้งอ่ะ
อืม
เราก็บอกโอ้มันเสียดายมากเลยถุงมันก็เป็นพลาสติกแล้วนุกเขาเป็นคนสะอาดไงเราก็เริ่มจากบอกว่านุชหากระป๋องอ่ะอย่างเศษรากผักชีสมมติอย่างเงี้ยใส่ตู้เย็นไว้ก่อนเลย
อืม
ให้มันหมักในตู้เย็นนั่นแหละเออแล้วเดี๋ยวพอมันเยอะๆค่อยผูกถุงเพราะว่ามันแค่ชิ้นเดียวแต่ถ้ามันค้างคืนมันเริ่มมีกลิ่นเงี้ยฮะ
อืม
เออมันก็เขาก็เริ่มจากอย่างนั้นก่อน
อืม แล้วทีนี้เราก็
แล้วก็เอากากกาแฟโปะไปนะจะได้ไม่มีกลิ่นแต่นุชไม่อยู่บ้านสี่ห้าวันก็ไม่ไหวเหมือนกันไง
อืม
อืม
อ่า
ก็ตอนนี้ก็มีไอ้ถังผลักดันเนี่ยมันก็เป็นเป็นตัวจุดประกายอันหนึ่งว่าเฮ้ยพอมีปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นว่าแมลงสาบก็ไม่มีหนูก็ไม่มีแล้วเศษอาหารที่เวลาเรากินอ่ะมันเรากินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมบางคนก็กินไม่หมดก็เหลือเศษถั่วงอกเศษอะไรเมื่อก่อนเราก็จะลำบากมากในการที่จะต้องเทเนื้อใส่ถุงนึงแยกน้ำออกแล้วบางทีเราก็คนอื่นกินเราก็รังเกียจนะบางเรื่องเราก็ไม่ได้แบบจะไปต้องไปเก็บให้เขาหมดเงี้ยแต่ตอนเนี้ยมันสบายมากตรงที่ว่าทุกอย่างเอาน้ำออกเสร็จปุ๊บไปเทใส่ไอ้ถังนี้หนึ่งเดือนเนี่ยตอนนี้มันก็จะมีมาเรื่อยๆเปลือกไข่อย่างเงี้ยพอหนึ่งเดือนเราจะได้ปุ๋ยมาเป็นหนึ่งกะละมังเลยนะวันนี้นุกเอาปุ๋ยนะปลูกมะละกอได้ละมะละกอเริ่มขึ้น
ต้นหอมเขาอย่างงาม
ต้นหอมอืมอะไรอย่างเขาไปตัดให้เขาไปตัดให้เขาไปลองให้เด็กพวกนี้ไปลองตัดต้นหอม
อืม อืม แล้วยังคิดว่าเนี่ยคือความสุขฮะคือความสุข
เออมันกลายเป็นว่าเราพบ พบความสุข อันใหม่จากง่ายๆอย่างสมัยก่อนเราคิดว่าเราจะมีความสุขได้เราต้องไปทะเลเนาะไปนู่นไปนี่แต่เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นว่าอาจจะด้วยวัยด้วยอ่ะคือความสุขอยู่ที่บ้านแล้วอ่ะเฮ้ยคอยลุ้นว่าต้นหอมขึ้นหรือยังเอาหัวปักไปแล้วเนี่ยมันขึ้นพอเห็นมันต้นแรกที่มันแบบขึ้นเข้าใจความรู้สึกของคนที่แบบอันนี้เป็นของเข้าใจความรู้สึกของคนเป็นแม่เลยนะว่าอันนี้มันเป็นของเราจริงๆมันเป็นเรื่องเล็กมากเลยนะแต่มันรู้สึกเลยว่ามันเป็นฝีมือที่เราทำอ่ะ
ในเรื่องเล็กๆอ่ะ
อ่ะพี่แวะ
เนี่ยแล้วตอนนี้พี่แดงก็
ค่ะ
คือ
เริ่มก็เริ่มแบบว่าแทรกซึมพี่แดงจะมีการแทรกซึมด้วยการให้นุชนุชรู้สึกว่าพี่แดงเป็นแบบนั้นเช่นวันหนึ่งนุชมาหาพี่แดง นั่งคุยกันก่อนกลับนางก็มีโหลหมักมะกรูด หนึ่งโหลปิดฝาแล้วบอกว่าให้ไปถึงบ้านให้เปิดนิดนึงมันจะเป็นก๊าซ แล้วนางก็บอกว่าเอาเนี่ยไว้แล้วเดี๋ยวถึงเวลานุชเทเป็นหัวเชื้อนะผสม
น้ำหมักใช่ไหม
ใช่ฮะ
เอาไปทำความสะอาดบ้านทำห้องน้ำห้องเนิมได้
ล้างจานก็ดีนะไม่มีกลิ่น
นุชก็ นุชก็รู้สึกว่านี่แหละ เป็นสิ่งที่เขากำลังจะบอกเราว่าเออแล้วตอนนี้เราก็เลยเริ่มว่าอ่ะโอเคอ่ะแล้วถ้าจะใช้อีกทำไงเอาน้ำตาลทรายแดงคือจะสอนทุกอย่างอะไรเงี้ยวันนี้ก็ได้อะไรดีๆจากพี่แดงเยอะมากเลยอะไรเงี้ยนะ
อืม แต่หวังว่าจะดีนะ ได้อะไรง่ายๆดีกว่าฮะยังคิดว่าชีวิตถ้ามันยากผิดละ
อื
อะไรที่ยากผิด
ม
ฮะ
ชีวิตไม่ยากอะเนาะ
เราเรียน
ชีวิตต้องชีวิตต้องไม่ยากนะถ้ายาก
ต้องไม่ยาก
จริงๆ
ผิดละ
จริงๆเรื่องที่เล่าก็เหมือนกับเรื่องที่พูดนะว่าชีวิตต้องวางแผน
อืม
นะ
อืม
เขาก็วางแผนของเขาแหละ
ยิ่งถ้ายิ่งถ้าวางแผนนะฮะยังคิดว่ามันก็เหมือนเราออกจากบ้านตอนเช้าจะแต่งชุดอะไรก็คือวางแผน
อืม
ถ้าคุณวางแผนให้มันให้มันเออให้มันลึก
มีแผนที่เดินวันนี้จะไปไหน
ลึกหน่อยเหมือนคนห้อยพระอ่ะมีคนพูดว่าห้อยพระยังคิดว่า ต่างคนต่างคิดอย่างนี้ ยังคิดว่าคนชีวิตเนี่ยมันเหมือนเราเป็นเราท่องนาวาท่องมหาสมุทรนะถ้าคุณแจ๋วจริงในการดูดาวแล้วไม่หลง คุณไม่ต้องห้อยอะไรเลยก็ได้
อืม
นะไม่ต้องวางแผนอะไรก็ได้รู้อยู่เลยว่าดาวนี้ไปเย็นลงเช้ามาไปแล้วถ้าคุณไม่มีความสามารถขนาดนั้นน่ะคุณจำเป็นต้องมีมีมีอะไรก็ทำไปเถอะแต่อย่าถึงขั้นที่มันแบบไร้สาระมากเกินทำให้ฉุดคุณนั้นที่จะไปข้างหน้ากลายเป็นแบบเข้าฝั่งเข้าฝั่งตลอดเวลา
ไม่มีทิศไม่มีทาง
ยังหมายถึงอย่างนั้นมากกว่าจะห้อยพระจะอะไรจะอะไรได้หมดแต่ขอให้คุณรู้ว่าคุณกำลังจะไปไหน ในคิดว่าจุดหมายกับปลายทางเนี่ยคุณต้องแยกแยะให้ได้จุดหมายมันคือแต่ละจุด ชื่อก็บอกอยู่แล้วจุดหมาย
อืม
นะคุณวางแผนวันนี้จุดหมายนี้จุดหมายหน้าใช่ไหมฮะแต่ปลายทางคนมักไม่ค่อยเตรียม ซึ่งมามาถึงแน่ๆถ้าคุณเตรียมปลายทางที่ดีคือมองไปไกลๆเลยว่าปลายทางตรงนี้
คุณจะรู้คุณจะรู้ก็เมื่อถึงแล้ว
คุณจะหาว่าจุดหมายบางอันไม่ต้องหยุดก็ได้คุณก็บายพาสเลยก็ได้ พี่ว่าแบบนี้ต่างหากที่ทำให้เราไม่ต้องเหนื่อยมากแล้วก็ไม่ยากมาก แต่แน่นอนแต่ละอันมันต้องมีความอุตสาหะกำกับไว้หมดนะความเพียรกำกับไว้หมดนะฮะ
อืม
ขาดไม่ได้เลยเพราะว่าเวลาพี่แดงพูดว่าชีวิตต้องง่ายๆไม่ได้แปลว่ามักง่ายนะ
อืม
แล้วเวลาเราพูดว่าเราเราไม่เหงา ไม่ได้แปลว่าไอการที่เราโดดเดี่ยวไม่ได้ว่าเราต้องเดียวดายอะไรมันไม่ใช่นะเราก็ต้องเรียนรู้ในการอยู่คนชอบถามว่าอะไรคือความพอเพียงยังตอบไม่ได้ภายในประโยคสองประโยคเนาะ
ก็คือคำว่าพอแล้วไง
เออเด็กคิดว่าเด็กคิดว่าเราต้องเรียนรู้ว่าอันดับที่หนึ่งคือคุณเป็นคนแบบไหนก่อนคุณต้องเรียนรู้ชีวิตคุณก่อนแล้วคุณนิยามให้ได้ก่อนว่า
อืม
นิยามชีวิตของคุณเป็นแบบไหน ถ้าคุณนิยามนี่ไม่ได้แปลว่ามันต้องทั้งชีวิตนะเป็นช่วงที่คุณแบบรู้ตนน่ะ
อืม ในแต่ละช่วง
การรู้ตนว่าแต่ละช่วงคุณจะ
อันนี้คือจุดหมายหรือปลายทาง
มันอยู่ด้วยกันฮะแต่คุณต้องไม่ลืมว่าปลายทางนั้นคุณต้องวางไว้มันอาจจะยังมันไม่ใกล้คุณอาจจะเห็นมันลิบๆแต่คุณรู้ว่ามันมีอยู่แต่จุดหมายเนี่ยมันแวะได้เรื่อยๆไง
อืม อืม
ฮะ
ไม่ไม่ไปก็ได้ข้ามก็ได้นะ skip ก็ได้
ฮะบายพาสสักอันก็ได้ไงฮะ
อืม
อืม
อยู่ที่ว่าคุณรู้ว่าปลายทางของคุณเนี่ยมัน
วางไว้ยังไง
วางไว้ยังไงต้องวาง
แต่พูดว่าพอเพียงโดยไม่เข้าใจความหมายนะ
ฮะ
ไม่แต่พี่รักเนี่ยเขาชัดเจนนะว่าโอเคเขาวางปลายทางแล้วจริงๆจุดหมายเนี่ยถ้าเขาวางจุดหมายเขาอาจจะ
ฮะ
ได้เงินเดือนสูงกว่านี้มี career path มี position ที่สูงกว่านี้แต่นางก็เลือกที่จะ
อะไรอย่างนี้ ก็
skip พวกนั้นเพื่อมาหาปลายทางที่เร็วขึ้น
พูดอย่างนี้แล้วเด็กนึกถึงหนังสือเล่มหนึ่งนะคะเป็นหนังสือที่เราอ่านสมัยเราเป็นวัยรุ่นนะจนถึงทุกวันนี้เด็กคิดว่าก็ยังมีคนอ่านอยู่นะคือสิทธารถะ
เอ้ยของของ
ของเฮอร์มันเฮส
เฮอร์มัน
เออ
เฮอร์
เฮช
เออหนูมีอยู่ที่บ้าน
มันเฮสเนาะเออ ฮะคือเด็กคิดว่ามันดีตรงนี้ตรงที่คล้ายๆกับเรื่องของเรื่องของที่พี่รักพูดตะกี้เนี่ยค่ะ
ที่รัก
มันเป็นในในหนังสือนี่มีตัวละครอยู่ เด่นๆอยู่สองสองคนเนาะคือโควินทะ
เพิ่มมา
กับตัวสิทธารถะซึ่งเป็นเพื่อนบุตรพราหมณ์ด้วยกัน คนหนึ่งเนี่ยเดินติดตามพุทธเจ้า พยายามเดินทั้งชีวิตก็ยังหา
ปลายทางไม่เจอ
ยังหาปลายทางได้ยาก
อืม
นะสิทธัตถะนั้นเนี่ยใช้ทักษะชีวิตไปเรื่อยๆทดลองนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้บวชไม่ได้อะไรนะแต่ความสงบเขาคืออยู่กับเป็นคนแจวเรือข้ามฟาก
อืม อืม
นะเขาเจอโควินทะตอนแก่ ตอนที่เป็นเอ่อเป็นพระที่แก่ๆแก่ทั้งคู่แหละเขาก็ถาม ต่างคนต่างทักกันแล้วถามว่าท่านเจอ ความสงบหรือยัง คนนั้นบอกว่ายังไม่เจอเลยติดตามพระพุทธองค์จนท่านปรินิพพานไปแล้วก็ยังไม่เจอเลย
คนแจวเรือกลับเจอแล้ว
แล้วก็ถามว่าเจอหรือยัง จะเจอหรือเปล่าเนาะรู้อย่างเดียวว่าสายน้ำไม่ไหลกลับ
อืม
แล้วก็เราก็รู้ว่าชีวิตที่สงบเนี่ยมันเป็นแบบไหนเขาสามารถอธิบายรูปธรรมได้ นะ
นี่ไง
นะ
ประสบด้วยตัวเองไม่ต้อง
โควินทะก็เลยเข้าใจเข้าใจได้ ยังไงก็ตามตอนที่เราอ่านหนังสือเล่มนี้มันก็อยู่ที่บริบทของอายุเราเนาะตอนเราอ่านตอนเป็นวัยรุ่นก็อย่างนึงตอนพอเราอ่านในวัยชราวัยแก่ของเราตอนเนี้ย
อืม
อืม
เราก็รู้สึกเลยว่า มันก็เหมือนเหมือนเหมือนน้ำอะฮะมาจากร่องเขาไหนก็ตามคุณอาจจะไปรวมกับแม่น้ำก็ตามสุดท้ายเลยเม็ดน้ำหนึ่งน่ะมันไปออกมหาสมุทร และในโลกนี้ฮะมหาสมุทรทุกมหาสมุทรทั้งใบ
เป็น
เป็นเนื้อเดียวกัน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอ่าวไทยหรือที่ไหนก็ตามมันก็เชื่อมกับแปซิฟิกหมดเลยนะ
อืม อืม
เช่นเดียวกันฮะเราจะเดินสเปะสปะก็ตาม
แต่สุดท้าย
เราอาจจะได้ประสบการณ์ตอนนี้คุณก็เหนื่อยหน่อยแต่สุดท้ายเราถึงปลายทางทุกคนไปถึงหมดแล้วฮะแต่ถ้าหากคนที่ไม่เดินสเปะสปะตอนที่อยู่ปลายทางอ่ะเขาไม่เหนื่อยมากนะมันก็สงบนะและเขาทำประโยชน์ให้คนอื่นได้ด้วยตอนปลายทางคุณมีเวลาเหลือคุณมีเวลาเหลือ
อืม อืม
จริงไงชีวิต
คุณสามารถช่วยคนอื่นได้
เธอช่วยคนอื่นได
คุณอย่าลืมว่าครึ่งชีวิตของคุณครึ่งชีวิตแรกคุณเรียนรู้ความถูกผิดมันเพื่อตัวเองแต่ที่เหลือเนี่ยฮะถ้าหากว่าเรามาถึงปลายทางเราเห็นปลายทางเร็วเนี่ยคุณจะมีชีวิตเพื่อคนอื่นอย่าลืมว่าโควินทะระหว่างทางที่เขาไม่ประสบนะฮะเขาอาจจะได้ช่วยเหลือคนอื่น
้ ก็ไม่เป็นไร
อืม
อ่ามันก็ไม่ได้
ใช่ไหมฮะ ในขณะที่สิทธัตถะเนี่ยปวดร้าวตลอดชีวิตเลยแล้วมาเจอเขาช่วยใครไม่ได้มาก
อืม
นะดังนั้นยังคิดว่าหนังสือเล่มนี้ดีที่ว่าเมื่อมันเป็นปรัชญาแล้วคุณจะรู้ว่าไม่มีคำตอบสุดสำเร็จแต่คุณรู้ว่าถ้าคุณมีปลายทางถ้าคุณถึงเร็วคุณช่วยคนอื่นได้ คุณถึงช้าคุณก็เหนื่อยแต่คุณก็มีประสบการณ์เขียนหนังสืออะไรก็ได้หลายอย่างไม่มีชีวิตไหนผิดถูกอยู่ที่คุณทำยากหรือง่าย
อย่างวันนี้นุชเชื่อว่าพอดแคสต์เนี้ยบอกเราอย่างหนึ่งว่าพี่แดงได้ให้ปัญญากับเราแล้วก็เป็นปัญญาแบบง่ายๆอ่ะที่ไม่ต้องไม่ไม่มี
ไม่ปรุงแต่ง
ไม่มีทฤษฎีไหนอ่ะที่ที่จะตอบโจทย์ว่าสมการต้องเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามแต่วันนี้เชื่อว่าทุกคนถึงปลายทางคือเกิดปัญญาเหมือนกันก็เดี๋ยวพอดแคสต์หน้าเนาะมาคุยกันกับเรื่องของนักประดิษฐ์ที่กัมเบอร์ฟาร์มเนาะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สถานีกินอยู่เป็น three sixty degree Tips of Life here.